กระทบ จะ โจงจะ ทิงโจงในใจได้จะดีมาก ทิง แอบในใจไปนะโจงจะเราจะได้ลำตรงจังหวะโจง ทิง จะ โจงจะ เยี่ยม จะ โจงจะ ทิงโจง ทิงพยายามเกาะจะโจงจะเอาไว้นะครับ มันเป็นการฝึกให้เราไม่หลงจังหวะ ทิง จะ เนี่ยมันจะตรงทิงเราจะได้ลำไม่ไหลไม่เลื้อย ทิง จะ โจงจะ ทิงโจง ทิง จะ โจง ใช่จะพร้อม จะ ทิง จะ ทิง ยืดปากมือ นางกลับหลังหัน แขนตึงนะวางส้น อย่าเพิ่งลงน้ำหนักนะอย่าไปไกลอย่าวางส้นไกล จะหล่น จะ ทิ้ง จะปัดมือโจงจะ โจง ทิ้ง จะย้อนกดเร็ว ย่อ ทิ้งโจง ทิ้ง จะ โจงจะทิ้ง ลงจะ ทิ้ง จะ ทิ้ง จะ ตุ๊บ ทิ้ง ตุ๊บทิ้งทิ้ง ตุ๊บ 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 ตุ๊บทิ้งทิ้ง ตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บทิ้ง จรด สามประ สี่ใช่ไหม สี่ลงสอง ลำตามไปก่อนแบบนี้ถูกแล้วนะ ลำไปก่อน หัดสังเกตเนี่ยอย่างเนี้ยมาถูกแล้ว เดี๋ยวโตขึ้นกว่านี้หนูก็จะเข้าใจขึ้น ตอนนี้ลำไปก่อน แค่ลำตาม ท่านี้ต้องผ่าน ต้องตึงมันด้วย ชักแป้ ชักแป้ก็มีจีบกข้างกับวงหน้า เนี่ยถูกต้องนะ จีบกข้างวงหน้าเดินลองดูฝั่งโน้นเปลี่ยนเทคนิคจีบมานั่นแหละ เปลี่ยนมือบ้าง วงหน้าเก่งแวบไปหน้าตรง แล้ว ตามป้า ทางขวาเอียงขวา ซ้าย ซ้าย เออ นั่ง แล้วทีครั้ง ทีนึง ทีนึงจะคุยกับป้าอูดด้วย โอเคต่อไปเพลงที่สอง อัญเชิญหลวงพ่อเชิญครับ